ยืดตัวขึ้นค่ะ ออกครั้งเดียวเลย ใช้ก้นขวาแขนจับไว้เบาๆ
วันนี้นะคะกำลังจะออกไปทานข้าวกับเพื่อนนะคะเพิ่งแต่งตัวเสร็จ มีกางเกง Please Please กระเป๋า ดี อาร์ แล้วก็เสื้อของดิสยา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านซาวแล้วนะคะ อาหารดูน่าทานมากเลย ว้าว มีมายองชีสด้วย จะบอกว่าแต่ก่อนอ่ะพินชอบทาน อันนี้มากเลยค่ะ นี่คือ Diamond Grey นะคะ เป็นซีเรียลที่พินชอบมากๆเลย ปกติสามีและพินจะชอบกินรสนี้นะคะ เป็นรสช็อกโกแลต เพราะว่ามันไม่หวานเกินไป แล้วก็อีกรสหนึ่งที่ชอบก็จะเป็นรสกล้วยนะคะ นี่ค่ะรสกล้วยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาลองรสอื่นๆกัน โอ้ มีบลูเบอรี่ชีสเค้กอันนี้เป็นรสชาติใหม่ที่พินไม่เคยลองมาก่อน เดี๋ยววันนี้มาลองกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี แล้วก็ชอบ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นอีก snack หนึ่งที่สามีพินชอบมากๆ มาซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไรก็ต้องซื้อนะคะ เป็นของ Kraft นะคะ เป็น chips รสทรัฟเฟิลอร่อยมากเลยนะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นไอติมอีกรสหนึ่งที่พินชอบมากๆ คือสตรอเบอรี่ชีสเค้ก บางครั้งอะค่ะ ก็กินแบบหลายสกู๊ปมากจนหมดไปครึ่ง pint ทีเดียวเลย มันน่ากลัวมาก แต่ตอนที่อยู่ที่อเมริกาค่ะ พินก็ชอบกินมิ้นท์โอรีโอ เดี๋ยวคืนนี้ต้องเจอกัน รสนี้ชอบที่สุดเป็นรส วานิลลานะคะ วันนี้สนุกมากเลยนะคะ ไปช้อปปิ้งเยอะมากเลย เช้านี้นะคะก็ทานโอจูสวันนี้มีอยากลองทั้งสองอันเลย ของแม่ชมนะคะ เป็นเชอร์รี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอาซาฮิออกซิเดนต์ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้คือรสเชอร์รี่ แล้วก็อันนี้เป็นรสอาซาฮิมาลองชิมกัน ว่าเป็นยังไง เชอรี่ก็อร่อยดี อืม ไส้จะรู้สึกว่ามัน icy กว่าเชอรี่ อืม มันมีอะไรเหมือนเจลลี่อยู่ข้างล่าง คิดว่าน่าชอบ ของแม่ชอบมากกว่าเพราะหวานกว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ พินจะไป Central World ไปดูที่ Pop Up ใหม่นะคะ ก็จะไปสปาที่พันบุรีต่อ หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวกับเพื่อน ตอนนี้พินอยู่ที่ Dairy Queen นะคะ แม่ของพินมีสวนมะม่วงแล้วเขาบอกตอนนี้เขาส่งให้ Dairy Queen ใช้อยู่ คุณแม่เลยบอกว่าให้ไปลองชิมกัน อันนี้นะคะเป็น Mango Slushy นะคะ แล้วก็มีมะม่วงของคุณแม่นะคะ อยู่ข้างบน โอ้มันหวานมาก คนไหนที่แบบร้อนๆแล้วแบบขาดน้ำตาลนะคะ กินอันนี้ได้เลยนะคะ ไปลองชิมได้นะคะ นี่ก็ถึงพันบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็เพิ่งออนเซ็นเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็จะไปสปาต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กำลังจะเข้าไปห้องนวดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านนาเบโซนะคะ มันเป็นร้านชาบูนะคะ ที่พิมชอบมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว